สวัสดี Hunter ทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภารกิจ TrueMove H City Hunter พวกคุณมีเวลา สาม ชั่วโมงนะครับในการตามล่าหาบอยปกรณ์ครับผม และอุปกรณ์ที่อยู่ในมือของทุกคน นั่นก็คือสิ่งที่ช่วยคุณปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จครับ และที่ที่ผมเอาบอยไปซ่อน นั่นก็คือ สถานีรถไฟใต้ดินที่อยู่ลึกที่สุดในกรุงเทพมหานครครับ
นี่มันวางยากันแล้ว นี่เขาไข่วางยาแล้ว
เชือกรองเท้าฉันหลุด ฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันมีคนแก่อยู่ในทีม
พี่คะไปสีลมค่ะ
ไม่ไป
ไม่ไป ตุ๊ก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 
คุณพี่ไปสีลมค่ะ
ไปไหนไปไปไป
เดี๋ยว
พี่พี่พี่ไปไป
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเสียสละแท็กซี่ให้เราใช่ไหม
ไม่ใช่กระโปรงอย่างนั้นใครจะรับเรา
เร็วเร็ว
ไปไป ไปสิ
เร็ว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 
โอ้โหตอนนี้นะคะรถของเราวิ่งด้วยความเร็วนะคะ สี่ กิโลเมตรต่อวินาทีค่ะ
อีกนิดเราจะลงเดินแล้วค่ะพูดเลยตรงจุดนี้
ถึงรถเราจะช้าแต่ขอย้ำอีกครั้งค่ะว่า TrueMove H แรงทั่วไทยค่ะ
ล้อล้อฝั่งนี้แตกแล้วเฮ้ย เรากำลังลงไปชั้นที่ลึกที่สุดของรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะดูลึกมากเลย
อ้าวแทงโก้ไปเลยครับลุย
มาแล้วเหรอมาแล้วค่ะแทงโก้มาแล้วนะโก้มาแล้ว
อะไรอ่ะ
เอเลี่ยนปูม้าปูม้าปูลมปูม้าปูเสือ
ปลาปลาเออฉันเห็นแล้วเปลี่ยนท่า
ผิวหน่อยผิวผิว
ไส้เดือนไส้เดือน
หมา
งูเห่า
งูเห่า
เอองูเห่าถูกแยกแยกชิ้นแยกคำคำเดียวคำเดียวอันนี้อะไร ไม่ใช่ผมรวมกันทั้งหมดอะไรอย่าไปฟังทางโน้นไม่เกี่ยวทางโน้น
อะไรช้าที่สุดเต่า
นี่ตัวอะไรเร็วกว่าเต่าอีกเหรอไข่เต่า
ใช้อะไรทอดไข่
น้ำมัน
ถูกแล้วน้ำมันถูกถูกถูก
สัญญาณถือว่าแจ่มมากนะคะขนาดอยู่ที่ที่ลึกที่สุดในกรุงเทพมหานครสัญญาณชัดแจ๋วเลย
ใครบอกว่าโดมปกรณ์อย่างผม จะทำให้คุณหาบอยปกรณ์ได้เจอง่ายๆที่ที่ผมซ่อนบอยปกรณ์ตัวจริงคือที่นี่ต่างหาก
สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งสาทรสุดเขตพระนคร
บางปูเหรอ บางบอนมั้งฉันว่า search เถอะ ไปสะพานตากสินโอเครู้เรื่องบางรัก
สะพานตากสินสะพานตากสิน
ข้าวแข็ง ไปเลยพี่ก่อนพี่บอยด้วยโอ้ยพี่บอยเย้ทำอะไรตรงนี้
โดดไปเลยโดดไปเลยโดดไปเลยเออเออเออได้ได้ได้น่าเรียบร้อยครับผม up เลย up เลย
up เลย up เลย
ไม่มีเวลามารีรอดีใจ
Head Hunter
คืออันนี้กูยังจะมาเลือกฟิลเตอร์อีกนี่
H Hunter VRZO
เย้
หนึ่งสองสามกด มาแล้วไม่รู้แหละผมกดก่อนแล้ว ผมกดของผมก่อนเลย นี่ผมกด refresh สี่สี่เจ็ดเก้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ด นี่ผมกด refresh เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสี่เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง
รีบไปไหน
เสียใจด้วยนะ พวกคุณโดนผมหลอกอีกครั้งแล้วล่ะครับ แต่ครั้งนี้ให้คุณลองสังเกต ท่าเรือริมน้ำที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุดดูสิครับ
แชร์ เอซันเตอร์ AF
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
สี่แล้ว
เก้าหกแล้ว
เก้าหก
เก้าเก้าแล้ว
ร้อยหนึ่งแล้ว
เดินเรื่อยๆเลยค่ะเดินเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะ กด refresh แบบเร็วเวอร์ TrueMove เอช สี่ จี แรงทั่วไทยยันโลกนี้ไปโลกหน้า
สาม
เก้าสาม
แล้ว
เก้าสี่
เก้าเก้าร้อยหนึ่งแล้ว ร้อยแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว เอสแมนอยู่นี่ นู่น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 ไปนู่นใหม่
ไปตรงนั้นไง
นี่นี่นี่
เธอได้ใช่ไหม
ได้พี่
นั่นคือเร็วที่สุดแล้ว
ได้แค่นี้จริง
ทางนี้ นี่ไงใช่ปะ นี่ไง
เอาละครับภารกิจนี้ยังไม่เสร็จสิ้นตราบใดที่คุณยังหาบอยปกรณ์ตัวจริงไม่เจอนะครับ แต่สถานที่ต่อไปที่ผมเอาเข้าไปซ่อนเนี่ย รับรองว่าเป็นที่สุดท้ายแล้วล่ะ
เขาบอกว่าวิวสามร้อยหกสิบองศาที่สวยที่สุดย่านสุขุมวิทเนี่ยคือสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดตึกมาริออตกรุงเทพห้าสิบเจ็ดสัญญาณชัดเร็วสุดๆนะฮะ
อันนี้แหละ
อันนี้ที่สุดท้ายเดี๋ยวได้เจอพี่บอยแล้ว
อันนี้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 
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เจอแล้ว
วิวสูงสุดสามร้อยหกสิบองศาที่สวยที่สุดในย่านสุขุมวิท
คุณไหม search เจอแล้วเจอแล้วแน่นอนมาริออต
ว้าวเร็วรีบหารีบหาฉันอยากแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอันนี้แหละใช่แล้วไปแล้ว ชุดราตรีแต่วิ่งแล้วกัน
เอาละครับตอนนี้ทั้งสามทีมนะครับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดมากๆแต่ถึงเวลาที่จะต้องปฏิบัติภารกิจสุดท้ายนะครับ ด้านหลังของผมตรงนี้หนึ่งในนั้นคือบอยปกรณ์นะครับด้านหน้าของพวกเขามีเบอร์โทรศัพท์อยู่ถ้าทีมไหนโทรเข้าไปเจอบอยปกรณ์ก่อนทีมนั้นจะเป็นทีมที่ชนะนะครับ เริ่มโทรได้ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ไงรับแล้วแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่บอยป่ะพี่
ใช่ครับผมบอยถกลเกียรติครับ
ฮะ
สปิ๊กสปิ๊กสปิ๊ก
เอาเลยนะครับ
กดไมค์แล้ว
ฮัลโหลพี่บอยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับนี่ร้านน้ำแข็งครับเจ้าน้ำแข็งกินกันครับ
เก็บไว้กินเองนะคะ
ตอนนี้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมบอยปกรณ์ครับ
สรุปเลย
สวัสดีครับ
อาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณบอยนะครับแล้วก็แม่บ้านมีหนวดด้วยที่ช่วยคุณบอยได้นะครับ ยินดีกับ TrueMove H City Hunter ทุกท่านด้วยนะครับที่คุณปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ได้สำเร็จ คุณได้ดำดินลงน้ำเดินถนน ขึ้นฟ้า จนมาถึงที่นี่ได้ช่วยบอยปกรณ์ ตัวเป็นๆจนสำเร็จ และได้พิสูจน์ว่า 3G ตัวจริง TrueMove H นั้นมันแรงแค่ไหน
ติดตามกิจกรรมดีๆอีกมากมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมูฟ เอช ดอท คอม